นี่คือคนที่ช่วยแม่เตรียมขวดนม จันมินคะ หนูลงไปทำไมในนั้น ฮะ หนูลงไปทำไมในนั้น แม่หนูช่วยเตรียมขวดนม ไม่ได้ให้ลงไปเตรียมในนั้นลูก ฮะ เตรียมขวดนมเหรอคะ ไหนเตรียมยังไงคะ เตรียมอย่างนี้เหรอลูก เตรียมอย่างนี้เหรอ ขวดนมน้องอะนะ ฮะ ขวดนมน้องอะนะ เตรียมอย่างนี้เหรอลูก ไหนเอาไหนให้แม่คะ ไหนเอาไหนให้แม่คะ เอาไหนให้แม่ลูก เอาไหนให้แม่คะ แม่ละกลัวคว่ำจริงๆเลย เอาไหนให้แม่ลูก เอานี้ให้แม่นะ แม่ขอ โอเค อันนี้ให้แม่ใส่น้ำใส่นมให้น้องนะ อ่ะอันนี้อีกเหรอ ให้อีกเหรอ อันนี้อีกด้วยใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมที่ใส่นมให้น้องอะ โอเคไหม ยังไงอะลูก ฮะ <laughs> จ้าลูกออกไม่ได้ จ้ามาดูลูกลูกออกไม่ได้
อ้าวออกไงน่ะ
ทำไงอะเข้าไปเองก็ต้องออกเองนะ เข้าไปเองก็ต้องออกเองนะคะ ออกยังไงอะ ออกยังไงคะ เข้าไปแม่กลัวมันคว่ำ อ่ะออกยังไงคะออกยังไง น้องจะออกยังไงเนี่ย ฮะ ปั๊มอะไรอ่ะปั๊ม ฮะ ฮะ อะไรนะลูก อ๋อเหรอคะ แล้วน้องจะออกยังไงอะลูก น้องจะออกยังไง ไอ้บอกแม่สิน้องจะออกยังไง น้องออกไงลูก ออกได้ไหม อ่ะออกมาเร็วๆเนี่ยออกมา ออกมาตรงนี้เร็ว ออกมาเร็ว ออกยังเอ้า อ่ะเดี๋ยวแตก เดี๋ยวแตก แตก อ่ะให้แม่ดีๆ เดี๋ยวแตกค่ะ อ่ะให้แม่ดีๆค่ะ เดี๋ยวแตก เจออะไรคะ โอ้ ชอบ โอ้โห ชอบ ชอบอันนี้เหรอคะ โอ้โห เหมือนเจอขุมทรัพย์อะ <laughs> อ๋อ น้องชอบอันนี้เหรอ โอ้โห โอ้โห ดูใจเลย